อืมอ๋อสวัสดีค่ะ สีธัญญาเองนะคะ มาในฉบับชุดใหม่จ้ะถึงจะรีวิวช้าแต่ก็มานะจ๊ะอืมไหนโชว์ความสวย สีเองนะคะแต่ผ้าก็ยังความแข็งเหมือนเดิม แข็งเหมือนไม่ได้ซักมาประมาณล้านปี ร้ายตายความทรงจำของอีกแล้วเหรอ
แปดสองก็เจอทั่วไปก็เจอ
อีกแล้วเหรอ เออ มาค่ะ เราจะเอาเกชากันไปนะคะ เพราะเราเบียวจ้าเบียวจ้า เอาอะไรไปดีอ่ะ อืม วันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้ง อะไรดีจ๊ะอันนี้จ้าเพราะเป็นคนเบียวเบียวจ้า จบขี้เกียจแยกเสียง ไว้คือเปิดมาก็เลิศเลยปะ เลยเหรอ โอ้คือเสียงปอกแป๊กอยู่ฝั่งนู้น ถ้าเห็นหมดแล้วก็พุ่งเถอะ ไหนจ๊ะนั่นไงปอกเปียก เราจะปอกแป๊กต้นเกมเลยนะคะ ทำอะไร ว่าแล้วว่าต้องดักไม้ อืม ทำอะไรอ่ะ เอส โอ เอส ค่ะ น้องปอกแป๊กทำอะไรก็ไม่รู้ จะเอาน้องไปนั่งกันนะคะ
จนกูว่าโลกกระเทยเกชาป๊อกแป๊กยุคเกชาบ้าไปแล้ว
นี่จราเบียวจราเอานั่งไปก่อนเลยหนึ่ง เราจะมานั่งพังไม้เล่นกันนะคะ อืม ไหนดูซิเครื่องไหนใกล้สุด เครื่องโรงงาน โรงงานมีคนปั่นอยู่จ้าเพราะมันเบียวจ้าเบียวจ้า สวัสดีจ้า
อันนี้ ถ้ากูเป็นคนดูกูรำคาญนะเนี่ยเบียวจ้ามันเป็นเหี้ยอะไร
<laughs> เป็นคนเบียวจ้าแรงมากคือวิ่งเร็วเกินป้าเซอร์หยุดนะสีไม่ให้ไป วิมันจะสลับร่างได้เลยอะกลัว ไปเลยเสร็จแล้ว เลยปะ เลยปะไฟวิวดีไปปะ นี่จราจะช่วยก็รีบช่วยจรา
สรุปสภาพไม่คิ้วเก่งขึ้น
อื
โอเคถอนคำพูด
ม เมื่อกี้พูดอะไรจ๊ะเมื่อกี้พูดอะไรได้ยินนะ
เปล่า ไม่พูดอะไรเลย
มาค่ะเราจะเอาน้องไปนั่งกันนะคะ ทายซีนางไปไหนต่อไปปั่นเครื่องเดิม เมื่อกี้เห็นรอยตีนอยู่ไปไหนเราไม่รู้ อยู่เครื่องเร็วไปปะ ไปคือเครื่องเก่าไม่มีจ้า เราจะไปหาน้องกันนะคะ ทายซิอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆแถวนี้ปะ ใช่ไหม
กูไม่เห็น
คือหูขึ้นอะ หูขึ้นแต่หาไม่เจอ อ๋อคือนางฮิวกันอยู่ ไว้นะเคล
โอ้โหเนียนไหม
อืมโดนได้ไงวะน่ะ
เฮ้ย ดิโดนได้ไงเฮ้ย
เออโดนได้ไงวะน่ะ
กูบ่ยอม กูบ่ยอมปกติมันไม่เคยโดน
หวัดดีจ้า
กูบ่ยอม
ก็ก็เข้าใจไหมพลังของความเบียวจราเบียวจรา
กูว่าต้องมีคนไหมนี่แน่เอ้ยลีลองกดตัวเอ็มดิ
เอ็มเหรอ ทำไมอ่ะ
เขาเพิ่มไอ้นี่เข้ามาซึ่งเพิ่มมาทำไม
อ๋อเนี่ย เออเพิ่มไปทำไม คือหูขึ้นนะคะตอนนี้นะคะ ใช่สีใครมานี่ไง
คำถามใครใช้ เพิ่มเข้ามาแต่ใครใช้
เออใครใช้อ่ะ อาตีได้หมดจ้าตอนนี้แจกแผลจราเพราะเบียวจรา
เออกูว่าถ้าคลิปมึงฟีดเมื่อไหร่เดี๋ยวมึงโดนเบียวจ้าแน่กูว่าอ้าวนั่นไงโดนไง
อ้าว <laughs> โดนเลย ฮะเออก็ basic basic ดี
นั่นแหละลิของเบียวจ้า
เออโดนได้ไงวะน่ะ
ฉันขอทำนายอนาคต แกวิ่งไปตรงกลางโรงงานซะ
นี่มัน
มันมีคนอยู่ตรงนั้น บนชั้นสอง
แล้วสรุป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเอาไปนั่งก่อนนะจ๊ะ ห้องวีฉ่ำๆเลิศๆตามภาษาตัวแม่
ตอนนี้มันกำลังกดหัวกันอยู่ฉันสัมผัสได้
ถูก โอ้
สรุปหูขึ้น
นั่นไง
ผิดภาค
นั่นไง เบียวจรา อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะจะไปไหนจ๊ะจะไปช่วยเพื่อนเหรอหล่อนไม่มีสิทธิ์
โอ้โห
คนที่เบียวจราเท่านั้นถึงจะสามารถไปได้
เออเนี่ยมีมีถ้าถ้าถ้าสมมติว่าคนมันลื่นใช่ป่ะเล่นเกอิชาก็คือมึงโปรได้ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนเฮียไม่
น่าจะ วิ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 จราวิจรา
พุ่งทะลุเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้เห็นนะ เมื่อกี้เห็นนะไม่ใช่ไม่เห็นอ้าว
เงา
อ้าว อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเหรอ
เอออย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วสไลด์ไปถึงไหนอะ
หัวสายหลุดแมปไปเลยตรงเนี้ย
อ๋อนี่ไงจบแล้ว ไอ้ถ่ายเบสิกเกินปะบาย คือจบแล้วอะ